สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้องฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้วมาแล้วพี่น้องนี่ยังบาดนี่สถานที่พี่น้องบอกเลยว่าวันนี้งานเข้าครับแคบมากเลยครับ นี่ครับ มาแต่ละขั้นครับ จังหวะครับรถแล้วครับรถไปเลยไปเลยไปเลยนี่ครับ ไปไปก่อนไปจอดไปก่อนอย่าฝ่าส่วนคุยไปไปก่อนคุณได้นี่ครับ มามาเข้าไปอันนี่ครับอ่าพี่น้องสถานที่บอกเลยครับว่ามันนี่บอกเลยว่าสุดๆครับ
เออแม่ครัวเอ้ยเออเพิ่นที่ผมอยู่ทางพี่เพิ่นมีซ้อนนะเออเพิ่นบอกโอ้ขอโทษขอโทษ
นี่ครับ มันก็ได้สนามตัวมันสุดๆแหละ
อ่าผมก็เห็นครับก็เป็นยังครับ
เอาก็งานฟรีเนาะงานฟรีเนาะย่นแล้วใส่บ่ได้เต็มก็ย่นแล้วอะ
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านหนองแวงเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งครับเดี๋ยวพี่น้องแต่ที่ป้า
แหงบ่เนี่ยนี่พี่น้องวัดสว่างวัดสว่างแวงฮีพี่น้องตำบลหนองแวอันอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นพี่น้องระยะทางประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลพี่น้องโอ้สถานที่นี่ครับไปไหนโมฮะ นี่ครับ
เรื่องท่านนี่หลายหลายโล่งไงคือกัน
นี่ครับ
อ่าอันนี้อาจารย์ภาพนั้นนี่คือ แม่ท้องน้ำแสงล่า แต่ที่เราเพื่อคุณเด็กเราคุณก็แล้วแสงล่า เออเอาเอาอยู่ที่แม่เออแม่เลยแม่ท้องน้ำ เอาเอาลูกท่านนอกแก่แก่โตที่ข้าเป็นผู้เขาคนเราเป็นผู้ดำเนินการนะเดี๋ยว
เมื่อนี้สถานที่แคบมากพี่น้องบอกเลยครับ
ทั้งสองหมู่คณะกรรมการหมู่บ้านคุณแม่บ้านคุณอสม
ครับ วัดสว่างแวงฮี
ก็ขอกราบแทบเท้า
ตำบลหนองแวง
โลกอาหารโลกน้ำ
อำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นนะพี่น้องเนาะ
ส่วน ขาดก็ได้คืออ่าแม่นาทีวงข้าผู้
อื ม
แม่บัวพันธ์หงไทยพร้อมน้องๆลูกๆอีกหนึ่งโลกท่านปรากฏว่าขายดีทั้งเท่าคนละขอบคุณอ่า อาเจียจ้อยเจซิเตอร์ คุณประเสริฐคุณสุธิดาคุณเวศ
นี่ครับ
ก็ขอบคุณหลายๆแม่ต้องเล่นลูกๆพ่อมาลูกๆถือว่าสุดยอดแต่ลูกๆหลานๆที่ถนอมทีที่ชมมา จากเมืองอุดรเมื่อนี้เขาเที่ยวพี่น้องเอ้ยจะเป็นขายดีประเทศน้ำเทศาเนาะก็ขอขอบคุณหลายๆในงานครั้งนี้
เดี๋ยวยังไปเบิ่งกันพี่น้อง
ก็ขอให้โลกท่านทุกโลกท่านโลกน้ำโลกอาหารจงมีแต่ความสุขความเจริญแก้วคลาจากบ้านทั้งหลายทั้งปวงเด้อลำลำเรื่อยๆเบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเฮาคือเก่าน่ะล่ะมื้อนี้ก็เป็นอลังการและก็ไปรับการชมเชยจากท่านนายอำเภอพะยืนท่านสานิตทวี
สา
ศรีทวีนะคะจากท่านนายอำเภอพะยืนท่านปลัดสานิถาแฝงศาสตราโอจ้า
สวัสดีจ้าแม่
ก็ต้องขอกราบขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองแวงน้องจิตเมืองตรง
นี่ครับพี่น้อง
และคณะอาจารย์ครูทุกท่านที่ได้นำขบวนมาโอ้สุดยอดอลังการ
ครับผม
ให้น้ำเอ๊ะขนาดน้องน้ำเนาะสุดยอดขอบคุณหลายๆค่ะท่านผอคณะโรงเรียนผอโรงเรียนบ้านหนองแวงน้องจิตเมืองตรงอาจารย์ทุกท่าน รักแม่ใจใจแม่
ไปกลับมาได้บ่ กลับมา มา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 นะครับ มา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  ระวังรถจ้าระวังรถระวังลาเด้อมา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  มามา เดี๋ยวเดี๋ยว ฮุบ ฮุบหลบ เดี๋ยวเราฮุบหลบกันครับเดียว ไปตามมา มาพ่นพ่นมาดิพ่น มาเลยพ่นพ่นมามามา มามามา หน้าที่ค่อยพี่น้องหน้าที่หน้าที่มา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  ไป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 เลยไปเลยไปเลยไปเลย ไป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  ไปไป ไปไปไป ตรงตรงเราตรงไป ไป เลิศเลิศ มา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  เจ๊เจ๊ไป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  ไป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 คือเราตรง เราตรงไปเราตรงไปเราตรงไป ตรงไปตรงไปตรงไป ไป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  เอาครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สำหรับพี่น้องคลิปหน้าจะพอมาเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง บ้าน สว่างแวงฮีพี่น้องเนาะ ตำบลหนองแวงอำเภอพะยืนจังหวัด ขอนแก่นพ่อครับ เมื่อเมื่อนี้เมื่อนี้งานฟรีป่ะครับ
ครับงานฟรีบ่ได้
สถานที่สถานเอาพี่น้องจังหวัดกันพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับ